ดิจิทัลวอลเล็ต10,000 บาทมีความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องนะคะ ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมกระทรวงดีนะคะ ออกมาแจ้งข่าวดีในการทดสอบระบบเตรียมรัฐบาลเคาะวันจ่ายเงิน 10,000 บาทให้กับพี่น้องประชาชน และตอนนี้ระบบพร้อมแล้ววิธีการใช้จ่ายก็พร้อมแล้วด้วยเช่นกันค่ะ เตรียมที่จะประกาศรายชื่อของผู้ผ่านเกณฑ์ ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐในเฟสที่ 3 ค่ะ ระบบพร้อม 31 มีนาคม 2568 นี้ ส่วนเฟสที่ 4 แล้วก็กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนอายุ 21 ปีถึง 59 ปี มีข่าวดีมาฝากคุณผู้ชมเป็นเฟสถัดไป ที่จะได้รับสิทธิ์ผ่านโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจแจกเงินหมื่นให้กับพี่น้องประชาชน ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตใช้จ่ายแบบไหนใช้จ่ายอย่างไรติดตามกันเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชน คนไทยทุกคนทั่วประเทศมีเรื่องที่น่ายินดีมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้วนะคะ สุดค่ะกระทรวงดีออกมาแจ้งข่าวดีว่าตอนนี้นะคะ ระบบพร้อมภายในเดือนมีนาคมตรงกับวันที่ 31 มีนาคมนี้ เตรียมที่จะประกาศรายชื่อนะคะของผู้ที่ผ่านเกณฑ์ และทางรัฐบาลประกาศวันแจกเงินให้กับพี่น้องประชาชนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐในเฟสที่ 3 ค่ะคุณผู้ชม มีความชัดเจนจากทางกระทรวงดีมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะ
เพราะฉะนั้นประชาชนที่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการเขาจะต้องมีการผูกบัญชีกับแบงก์หรือ non-bank ที่เขาสะดวกหรือถนัดหรือใช้บริการอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อมีการผูกบัญชีปุ๊บเนี่ย ระบบก็จะรู้ว่าประชาชนคนนี้สมมติว่าผูกบัญชีกับแบงก์สีเขียวนะคะเพราะฉะนั้นสิทธิ์ 10,000 บาทที่เขาได้รับเนี่ยก็จะไปใส่อยู่ใน wallet ของแบงก์สีเขียวที่ประชาชนผูกบัญชีสำหรับโครงการนี้ไว้แล้วก็ข้อมูลร้านค้าก็จะมีการเชื่อมโยงกับระบบ payment platform เช่นเดียวกันบัญชีของประชาชนหรือแอปพลิเคชันของธนาคารก็เชื่อมกับ payment platform เพราะฉะนั้นตอนจะใช้บริการประชาชนก็ใช้มือถือของตัวเองเปิดแอปแบงก์สีเขียวขึ้นมานะคะแล้วก็ไปสแกนจ่ายกับตัวร้านค้านะคะซึ่งร้านค้าก็จะต้องมีแอปพลิเคชันที่เป็น Merchant App หรือเป็นแอปสำหรับที่จะซื้อขายเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สแกน QR code เนี่ยก็จะชำระเงินจ่ายค่าสินค้าได้การจะขึ้นเงินเนี่ยจะต้องเป็นการใช้จ่ายเงินในรอบที่2แล้วที่สำคัญคือในรอบที่1เนี่ยการใช้จ่ายเงินจะต้องไปซื้อของจากร้านเล็กนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อสมมติว่าเราไปซื้อลูกชิ้นดิฉันบอกว่าซื้อไปถือ ใช้แอปของแบงก์สีม่วงบ้างนะคะก็เอาแอปสีม่วงนะแบงก์สีม่วงนะก็ไปที่ร้านลูกชิ้นนะก็ซื้อลูกชิ้นเสร็จก็สแกนจ่ายสมมติว่าซื้อไป50 บาทนะคะเงินก็จะไป อยู่ใน wallet นะคะตัวสิทธิ์ตัวเงินนะคะตัวเลขละกันก็จะไปอยู่ใน wallet ของ คนขายก็คือเจ้าของร้านลูกชิ้นนะคะเนื่องจากว่าร้านลูกชิ้นเป็นร้านในชุมชนนะคะแล้วก็ไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขที่สามารถจะเอาเงินออกได้เพราะฉะนั้นร้านลูกชิ้นก็อาจจะเอาเงิน50บาทนี้หรืออาจจะมี50บาท100จากประชาชนคนอื่นที่มาซื้อมาใช้สิทธิ์เนี่ยสมมติว่าได้มา200บาทนะคะก็เอา200บาทนี้ไปซื้อของต่อในร้านค้าที่ อยู่ในร้านค้าถือว่าเป็นร้านใหญ่ที่อยู่ในรอบที่2ก็ไปซื้อของ200บาทได้จากนั้นร้านค้าที่อยู่ในรอบที่2เช่นสมมติว่าเซเว่นละกันนะคะก็เซเว่นก็จะได้เงินจากประชาชนมาก็สามารถที่จะ cash out ออกได้ก็ไปถอนเงินได้ตามวิธีการปกติของการถอนเงินค่ะ ตามแผนคือเราจะพัฒนาดำเนินการแล้วเสร็จพร้อมเปิดให้บริการนะคะ31 มีนาคมค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศถือว่าเป็นข่าวดีนะคะแล้วก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยชัดเจนแล้วค่ะระบบในการจ่ายเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทจะเสร็จสิ้นภายในวันที่ 31 มีนาคมนี้หลังจากที่ทางกระทรวงดีออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้กำลังเตรียมที่จะทดสอบระบบรอบที่ 1 แล้วก็จะมีการทดสอบระบบปฏิบัติการรอบที่ 2 ในเดือนมีนาคมนี้วันนี้มีความชัดเจนจากทางกระทรวงดีค่ะคุณผู้ชมโดยเป็นการยืนยันนะคะจากคุณไอรดาเหลืองวิไลรองผู้อำนวยการรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาระบบรัฐบาลดิจิทัลองค์กรมหาชนสพรหรือว่า DGA สำหรับการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจในการพัฒนาระบบในการชำระเงินโครงการดิจิทัลวอลเล็ตในเฟสที่ 3 ให้กับกลุ่มวัยรุ่นก่อนเป็นกลุ่มแรกช่วงอายุ 16 ปีถึง 20 ปีนะคะเป็นเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทซึ่งในส่วนของการแถลงรายละเอียดในครั้งนี้จะดำเนินการระบบให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 31 มีนาคม 2568 นี้นอกจากนี้นะคะคุณประเสริฐจันทรวงทองค่ะคุณผู้ชมรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลหรือว่า DE นะคะออกมาแจ้งข่าวในเรื่องของการทดสอบระบบและก็มีความพร้อมปลอดภัยในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
อาทิตย์นี้เราอยากทดลองระบบ
ของ Digital Wallet ใช่ไหมครับ
เบื้องต้น
อาทิตย์นี้เลย
อาทิตย์นี้ทดลองเบื้องต้น
มันจะเป็น sandbox ก่อนไหมคะรัฐมนตรีหรือว่าเป็นการ test run เลย
เป็นการ test run เราเตรียมรับมือไปแล้วคิดว่าด้วยศักยภาพของแอปเนี่ยรับมือได้พออันนี้ไม่น่ามีปัญหา
Capacity น่าจะรองรับได้
รองรับได้หมดเลย จริงๆที่เราคุยระบบนะเขาสามารถเขาเอาอยู่เขาบอก แต่นี่เราก็ขยับเรื่อยๆเพราะว่า ตอนนี้คนลงทะเบียนไปก็ 30-40 ล้านคนแล้ว ในทางรัฐเนี่ย แต่เวลาใช้งานจริงๆมันต้อง transaction มันจะเยอะมาก
ใช่
มันไม่เหมือนลงทะเบียนลงทะเบียนนี่มันเป็น register เฉยๆมันง่ายกว่า เข้าไปเนี่ยต้องเข้าทางรัฐก่อน ส่วนเข้าไปทางรัฐแล้วมันจะไปแยกซ้ายแยกขวาไงก็ เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ก็คือการใช้งานยังไงก็ต้องทางรัฐ
ต้องทางรัฐทางรัฐเป็นหน้ากาก ต้องครับเพราะเวลาลงทะเบียนทางรัฐ เพราะนั้นก็ต้องเข้าช่องนี้แต่ช่องนี้มันก็จะลิงก์ไปช่องไหนต่อ
คือแอปใหม่นี่
จะไปเชื่อมช่องไหนต่อ
ใช่ไหมคะ เป็นเหมือน wallet อาจจะมี
เป็นเหมือน wallet เหมือนกระเป๋าเงินดิจิทัล
นะคะคุณผู้ชมสำหรับพี่น้องประชาชนจะต้องมีบัญชีธนาคาร และในส่วนของบัญชีธนาคารหรือว่า mobile banking ของทางธนาคารนั้นๆ จะต้องมีการผูกกันแล้วก็เข้าร่วมโครงการ ซึ่งปัจจุบันนะคะก็มีธนาคารที่จะเข้าร่วมโครงการในส่วนของการเดินหน้าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น 31 มีนาคมนี้ค่ะ ในส่วนของระบบพร้อมแล้วรอเฉพาะแค่ทางรัฐบาลนะคะ เข้ามาเคาะวันจ่ายเงินจ่ายเมื่อไหร่จ่ายอย่างไร และในส่วนของเฟส4รวมไปถึงกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนด้วยค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้นันลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ